สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับเราในรายการชอบชวนชิม by Zappnuar.com นะครับอยู่ที่ร้านอะไรครับน้องเมย์
ร้านนิวอาลาดินโภชนาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่
พี่ติ๋มใจดี
ติ๋มนะครับพี่ติ๋มผู้ใจดี
ค่ะ เป็น
ค่ะ
มากๆคือเราเข้ามาในร้านเรายังไม่ได้ทันจะพูดอะไรมากมายพี่ติ๋มก็จัดเมนูเซตใหญ่มาให้เราคือแบบว่าไม่สงสารกระเพาะเราเลย
จัดชุดใหญ่มาเลย ค่ะ
นะครับอยากให้พี่ติ๋มช่วยแนะนำแต่ละอย่างเนี่ยคือเมนูติ่มซำเนี่ยมันมีหลายอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ มันจะมีหลายอย่าง
ครับแต่ทีนี้แบบว่าทางเราอยากจะทราบชื่อของมันว่าแต่ละอย่างมัน
อ่า
อ๋อ
ชื่อว่าอะไรบ้าง
อ๋อมันจะมีหลายอย่างนะคะคือว่า
ครับผม เดี๋ยว
เริ่มเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะแล้วก็ ปู โอ้ยบอกไทยบอก <laughs> ไม่ได้เป็นเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฮอทดอกแล้วก็มีหลายอย่าง
อ่า
ยอดข้าวโพดอ่อนผักกาดขาวเห็ดหอม ซี่โครงแล้วก็เห็ดหอม
อืมอืม
บอกไทยบอกเล่า
ครับผม
ค่ะ
นะคะใช่แล้วก็บะหมี่นะคะ
ประมาณนี้นะครับอันนี้คือบะหมี่ที่จัดให้กันสดๆเลยนะครับสำหรับเราสองคนแล้วก็ทีมงานนะครับ คือจะบอกว่ามันเยอะมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากด้วย
อืม
ที่สำคัญเจ้าของร้านใจดีมากๆด้วย
เดี๋ยว
ค่ะ
อยากให้พี่ติ๋มช่วยแนะนำเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านนี้
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่า
อาหารที่ขึ้นชื่อนะคะ
ที่ลูกค้าสั่งเยอะ
ใช่แบบ
คือจะเป็นโกยซีหมี่แล้วก็บะหมี่ฮกเกี้ยนค่ะ
ครับผม เป็นก๊วยเส้นหมี่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
กับบะหมี่อะไรนะครับ
บะหมี่ฮกเกี้ยน
บะหมี่ฮกเกี้ยน
ค่ะ
มันพิเศษยังไงอะคะ
หน้าตา
พิเศษมันจะเป็นบะหมี่แล้วก็เอาไปผัดใส่กุ้งสดแล้วก็เนื้อไก่ปลาหมึก
ครับก็สำหรับใครที่สนใจจะมาทานติ่มซำนะครับ <laughs> ที่ร้าน นิวอาลาดินโภชนาครับผมก็ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนศรีจันทร์นะครับก็คือทางเข้าจะอยู่ซอยศรีจันทร์
นิวอาลาดินค่ะ
11/3 เยื้องกับ ปั๊มปตท.นะครับผม
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของร้านนี้ก็ถ้าใครสั่ง10เข่งขึ้นไปก็ทางร้านก็จะแถมให้อีก2เข่งค่ะ
โอ้ 10 เข่งแถม 2 เข็ม2 เข่ง
10 เข่ง 2 เข่งค่ะพี่
ไม่ใช่2เข็ม
ไม่ใช่ โอเค
<laughs> นะครับ ที่สำคัญ
ค่ะ พี่เจ้าของร้านชื่อพี่ติ๋มใจดีมากๆค่ะแล้วก็
เจ้าของร้าน ใจดีมากนะครับ
ทุกอย่างนี่อร่อยมากๆเนาะ
อร่อยมากๆคือจะบอกว่ารสชาติบะหมี่เป็ดของที่นี่นะครับ ไม่ต้องปรุงเลยทีเดียวคลิปหน้าเราจะไปรีวิวกันที่ไหนสำหรับวันนี้
ร้านไหน
เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อน
เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าเทปหน้าโอเคค่ะ
บ๊ายบาย